จากกรณีที่คุณต่าย ชุติมา ได้ไปออกรายการทางช่อง YouTube ของซานิ เอ เอฟ เบาได้เบา ได้มีบางช่วงของรายการเล่าถึงความโรแมนติกในอดีต ซึ่งต่าย ชุติมาก็บอกว่า จูบเท้าอย่างทะนุถนอม หลังจากนั้นทำเอารถทัวร์มาจอดทันทีว่า ไม่สมควรที่จะพูดเรื่องนี้ เพราะตอนนี้คุณพิธากำลังเจอศึกรอบด้าน ไม่ควรหาเรื่องมาให้ปวดหัวอีก และหลังจากนั้นเมื่อไปส่องความเคลื่อนไหวของต่าย ชุติมา ก็ไม่ได้เคลื่อนไหวถึงเรื่องราวดังกล่าวแต่อย่างใด จะมีก็แต่พาลูกสาวน้องพิพิมไปเที่ยว พร้อมลงคลิปความสุขของน้องพิพิมที่ได้ไปเที่ยวครั้งนี้อย่างสนุกสนาน และยังเผยเรื่องราวประทับใจของลูกสาวด้วยว่า มาม้าบอกว่าหนาว พี่พิมเลยถอดเสื้อให้ ทำไมลูกเท่จัง หลังจากนั้นก็พบว่ามีชาวโซเชียลและแฟนคลับจำนวนมากเข้ามาให้กำลังใจคุณต่าย ชุติมาด้วยเช่นกัน ต่างก็บอกว่าไม่ต้องสนเรื่องราวดราม่าดังกล่าว และไม่ต้องเข้าไปอ่านคอมเมนต์ใดๆ อย่างไรก็ตาม ทางทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คุณต่ายจ้า